อ่ะกราบสวัสดีนะครับ เออ นะฮะ มาอัปเดตนะครับ หน้ายักษ์สองนะฮะ เอ่อ ตอนนี้ กระดานที่สี่แล้วนะฮะ เบอร์ละหกร้อยห้าสิบบาท เปิดพระทั้งหมดสิบห้าลุ้นนะครับ ถ้าไม่ได้พระก็ รอเอา ชื่อไปจับเงินอีก สองพัน บาทนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้พระนะฮะ พระหมดลังเมื่อไหร่จับเงิน จับแจก สองพัน เมื่อนั้นเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นนะฮะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะฮะ นี่ครับ เหลืออีกแค่ ห้าสิบห้าลุ้นก็คือน่าจะประมาณอีกสี่กระดานเท่านั้นนะครับ มาฮะ เบอร์ว่างๆนะฮะ นี่ครับ อัปเดตให้ดูนะฮะ กระดานที่สามนี่ท่วมเลยนะฮะ คนเดียวสามองค์ สามองค์นะฮะ อ่ะ ลองมาดูกระดานที่หนึ่งนะฮะ กระดานที่หนึ่งนี่แพ็คส่งไปแล้วนะฮะ เบอร์นี้ได้ไปห้าองค์คนเดียวนะครับ นี่กระดานที่หนึ่ง อันนี้กระดานที่สองนะฮะ นี่ครับ ได้ไปสามนะฮะ อันนี้เนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงินแตกนะครับ กระดานที่สอง อันนี้เนื้อเงินแตกนะฮะ กระดานที่หนึ่งนะครับ มาครับพี่ เหลือเนื้อเงินอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ เอ่อ มาฮะ เหลือเนื้อเงินอีกแค่หนึ่งเหรียญนะครับ กับอีกแค่ประมาณห้าสิบห้าลุ้น หรืออีกแค่ประมาณ สามถึงสี่ กระดานเท่านั้น ใครชอบเสี่ยงดวง มาเลยนะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ